สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ 26 ตุลา 2564 ครับ อาทิตย์นี้ก็มี Halloween Call to Arms ใหม่ 4 แมพนะครับ โหมด PVP ใน Featured Series Dead of Night แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับ วันที่ 28 ตุลา Halloween Pass 2 ครับ จะเปิดให้ทุกคนได้ซื้อกันแล้วนะครับผม มี rank ทั้งหมดใน Halloween Pass จะมี 15 rank ครับ และสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลา แล้วจะสามารถซื้อได้จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ผู้เล่นที่ซื้อ Quick Draw Club ทั้ง 4 จะได้รับ Halloween Pass 2 ฟรีนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ซื้อ Halloween Pass 2 ภายในอาทิตย์นี้จะได้รับคอกม้าฟรีและคูปองเสื้อฟรี 1 ตัวนะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมโบนัสประจำสัปดาห์นะครับ Hallows Call to Arms ครับใหม่ 4 แมพนะครับ Armadillo Butcher's Creek Shady Belle และก็ Bolger Glade นะครับ รางวัล rdo Dollar XP และทองคูณ 2 นะครับผม โหมด PVP ก็เช่นกันครับใน Featured Series Dead of Night ครับ รางวัล rdo Dollar XP และทองคูณ 2 นะครับผม โหมดนี้มีรางวัลสำหรับผู้เล่นด้วยนะครับผมเอาเป็น Ability Card ฟรี 1 ใบนะครับ ทั้ง 2 โหมดข้างต้นนะครับ ผู้เล่นสามารถหยิบ Night Stalker Mask ครับแปลงร่างได้ด้วยนะครับผม ผู้เล่นทุกคนจะได้รับ 10 Snow Burger Candies และ 5 Chocolate Bar นะครับ เป็นรางวัลการล็อกอินในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับผม ที่มาดามนาซาร์มีหน้ากากที่เคยเข้าใน part เก่านะครับ มาขายด้วยนะครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์นะครับ Bandit Mask ลดราคา 5 ทอง North Folk Roaster ครับ ทั้งหมดเลยลดราคา 30% ทุกอย่างที่ร้านกัดครับลดราคา 30% emote ทั้งหมดครับลดราคา 30% ชุดอาชีพทั้งหมดครับลดราคา 35% Melee Weapon ทั้งหมดที่ร้านเฟ้นนะครับลดราคา 40% หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมไลฟ์เกม Red Dead Online ทุกวันช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ